มาระเบิดความมันกันต่อกับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าแล้วนะครับพี่
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของมุมน้ำเงินเก็บคะแนนรวดสี่คนนะครับเป็นสี่ต่อศูนย์นะฮะแต่ว่าคู่สุดท้ายยังมีวันนี้สอสมหมายจะต้องเก็บแต้มคู่นี้ได้ครับมีสองคะแนนครับเพื่อศักดิ์ศรีของค่ายเป็นเดิมพัน
ใช่เลยครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ลองทำความรู้จักกับคู่ที่ห้าในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่าคนนี้มาจากอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นคนนี้นะครับ
ครับ
ต่อยก็ดีเตะก็แรงครับคว้าคอได้เมื่อไหร่เจอเข่าสวนแน่นอนนะครับด้วยสถิติการชกมาแล้วห้าสิบ fight ชนะสามสิบ fight แพ้สิบแปด fight ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงต้อนรับกับนักชกในมุมน้ำเงินจากค่ายโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลก นี่นะครับคือชมหน้าของฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลก เรียกได้ว่าต่อยก็ดีเตะก็แรงนะครับ ต้องระวังเข่าของเขาให้ดีเลยนะครับคนนี้
และนักชกในมุมแดงครับจากแดนชาละวันจังหวัดพิจิตรมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงลุกรับฉลาดนะฮะสถิติการชกเจ็ดสิบสอง fight ชนะสี่สิบแปดเสมอสามแพ้ยี่สิบเอ็ด ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดง จากพิจิตรซุปเปอร์แบงค์สอสมหมาย ซุปเปอร์แบงค์สอสมหมายครับสี่สิบแปด fight ครับชัยชนะของเขาจากเจ็ดสิบสอง fight วันนี้ต้องเรียกศักดิ์ศรีของสอสมหมายครับต้องชนะในคู่นี้ครับ เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะทำได้หรือไม่ซุปเปอร์แบงค์สอสมหมาย
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายนะคู่ที่ห้าถือว่าเป็นคู่เอกคู่ไฮไลท์นะครับซุปเปอร์แบงค์สอสมหมายกับฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกแต่ ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะนะครับโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกนั้นคว้า โล่เกียรติยศไปครองเรียบร้อยแล้ว
อ่าและที่สำคัญครับเงินอีก ห้าหมื่น บาท
อ่า
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับนักชกจากโรงเรียนกีฬาพิษณุโลก สี่ต่อศูนย์ ครับแต่คู่นี้ครับเป็นการชกเพื่อศักดิ์ศรีของทางด้านซูเปอร์แบงค์สอสมหมายครับเจอกับฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกขอแต้มกลับบ้านครับ
อืม อ่า
เอาละครับไปรู้จักนักชกทั้งคู่กันก่อนครับมุมน้ำเงินครับฟ้าสุชนนายมนตรีศรีราศีครับจากอำเภอ หนองนาคำจังหวัดขอนแก่นครับสิบเก้าปีครับแม่วันนี้ส่งนักชกวัยสิบเก้าปีมาเกือบทั้งหมดนะครับสำหรับโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับประเภทจอมเก่าครับซูเปอร์แบงค์หรือว่านาย
โอ้
พัฒนพงศ์สังหิรันครับจากอำเภอโพนทะเลจังหวัดพิจิตรยี่สิบเจ็ดปีแก่กว่าแปดปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรแม่แล้วมีเทรนเนอร์ต้องบอกว่าเป็นอดีตนักมวยดังครับสิทธิศักดิ์ชอไวยคุณครับ
โอ้โห
นี่ครับเป็นประเภทฝีมือเก๋าประสบการณ์ครับ
อ่าถ้าเอ่ยเอ่ยถึงซูเปอร์แบงค์นี่ก็ต้องนึกถึงนู่นแหละครับต้นตำรับครับซูเปอร์แบงค์ศักดิ์ชัยโชติ
แล้ว อ่า
อ่าตอนนี้ต้องบอกว่าหลังจากอกหักจาก มวยสากลสมัครเล่นนะครับก็จะหันกลับมาคืนสู่วงการ muaythai อีกครั้งหนึ่ง
ครับแต่แน่นอนครับเขาบอกว่าไม่ทิ้งครับเขาจะขอลุยโอลิมปิกครับ
อืม อ่า ยังมีเวลานะครับเพราะอายุนั้นยังน้อยครับกรรมการนาคินคำศรีครับกรรมการผู้ว่าบนเวทีส่วนให้คะแนนสามท่านนั้นมีชัยนาหนามวิเศษสนธยาไพรนันท์และก็ใจดีลูกบางปลาสร้อยครับ
ต้องบอกว่าวันนี้คาถาของอาจารย์พดุงชัยครับ
โอ้ขลังจริง
ขลังเหลือเกินถ้าแม่ถ้าถ้าคู่สุดท้ายที่คว้าแต้มได้อีกนะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ
ๆอ่ายังไม่มีนะครับตั้งแต่เปิดมา ตั้งแต่เปิด The Battle มานะครับยังไม่มีทีมไหนที่คว้า คะแนนเต็ม
โอ้โห
นี่จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าเพราะอาทิตย์ที่แล้วนี่อ่าวันศุกร์ที่แล้วนี่เราเรามีอ่าครองแชมป์ร่วมมาแล้วเป็นครั้งแรกพุ่มพันม่วงกับเพชรปตอ
ใช่ครับ อ่า ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีกันมาตลอดครับไม่ว่าจะอะไรแต่แม่วันนี้ถ้าต้องบอกว่าจะเป็นสถิติใหม่หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูกันครับ
อืม อ่า โอ้โหซูเปอร์แบงค์จะเป็นผู้ให้คำตอบ
อ่าแต่ต้องบอกว่าถ้าชื่อในเมืองกรุงอะดีกว่าอยู่แล้วครับซูเปอร์แบงค์
อ่า
วันนี้ได้รูปร่างด้วยครับ ชกหน้าเท่ากันนะครับห้าสิบเจ็ดกิโล
แต่อย่าประ อ่าแต่อย่าประมาทนักชกจากโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกนะครับต้องบอกว่าคุณภาพจริงๆครับถึงเวลานี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่าคุณภาพจริงๆนักเรียนที่นี่โอ้ยเล่นงานก้านคอเลยครับ
อ่า ต้องบอก อ่าพูดไม่ทันขาดคำครับต้องบอกว่าสี่คู่ที่ผ่านมาเนี่ยชื่อนี่เป็นรองหมดนะครับนักชกจากโรงเรียนกีฬาพิษณุโลก
อืม ใช่โอ้โห ฟ้าสุชนเล่นงานบริเวณก้านคอถ้าพูดถึงฟ้าสุชนนี่ผมนึกถึงนู่นเลยครับฟ้าสุชนสิทธโอ
โอ้โห
จอมทีมสายฟ้า
นั่นก็โคตรฝีมืออีกหนึ่งคนตอนนี้อยู่ภูเก็ตครับ
อ่า โอ้โห
เป็นครูมวยแล้วครับตอนนี้
แล้วก็มีลูกชายชกมวยด้วยนะครับโอ้ยพยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคออีกแล้วครับฟ้าสุชนแต่เจอศอกของซูเปอร์แบงค์
คู่นี้เจ้า ฟ้าสุชนก็มาเพื่อความสนุกความมันแล้วครับ
อ่าแต่ซูเปอร์แบงค์นั้นสู้เพื่อศักดิ์ศรีโอ้ยศอกซ้ายของซูเปอร์แบงค์เมื่อกี้เปิดแผลแตกฟ้าสุชนได้แล้วครับ เลือดนั้นไหลโกรกทีเดียว
โอ้โหแล้วจังหวะเสียบขวาตามมาแม่บริเวณปะ เหนือเปลือกเปลือกตาขวานะครับ
โอ้ยเหนือคิ้วแล้วหางคิ้วหางคิ้วขวาแล้วครับโอ้ยซูเปอร์แบงค์ได้ใจเลยครับนี่ครับ
เดินขย่ำเต็มที่ครับแต่ความสดครับดูฮะเดี๋ยวดูครับ
โอ้โห
วางแข้งขวาสาดเข้าไปสวนคืนด้วยซ้ายซ้ายกับขวาครับอ่าซ้ายกับซ้ายนะคู่นี้
เอา เล่นงานบริเวณลำตัวก่อนแล้วล็อกในนี่ครับซุปเปอร์แบงค์กลลงมาเลยครับ
โอ้เดินหน้าท้าชนครับซุปเปอร์แบงค์
อ่า
ตีหน้ายักษ์ขู่รุ่นน้องครับ ดูโอ้ย
โอ้ย
แข้งซ้ายมาสวนคืนด้วยแข้ง
อ่าแต่อย่าประมาทรุ่นน้องนะครับโอ้ย
โดนศอกมีผวาเหมือนกันครับต้องถอยเลยครับฟ้าสุชน
อือ
นี่แกทิ้งการ์ดเดินลุยเลยครับ
โอ้โห เอาเกี่ยวแล้วตัดล่าง ฟ้าสุชนโอ้ย
เอาละครับนี่พยายามขู่รุ่นน้องครับวางแข้งซ้ายฟ้าสุชนนี่ครับแล้วทิ่มซ้ายตรงๆนี่แหละครับ
โอ้ย ซุปเปอร์แบงค์พยายามจะปิดเกมให้เร็วที่สุดครับแต่ฟ้าสุชนนั้นสู้เหลือเกิน อ้าว
โอ้ดูครับนี่แกมั่นใจโดนถีบหน้าเลยครับโมโหครับแบบนี้
โอ้โห อ่า
โอ้โหยั่วครับ
อ่าเข้าทางฟ้าสุชนหรือเปล่าครับถีบหน้าให้รุ่นพี่นั้นโมโห เดินเข้ามานี่รอจังหวะสวนด้วยหมัดครับ
ต้องบอกว่าถ้าฟ้าสุชนเนี่ยชนะซูเปอร์แบงค์ได้นี่ขึ้นชั้นขึ้นหิ้งเลยครับ
อือ
ยิ่งกว่าขึ้นชั้น
อย่าประมาทนะครับ
นี่ครับดูวงใน โอ้โหไม่กลัวจริงๆครับเด็กคนนี้
นี่คือ muaythai อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
หมดยกแรกครับ
โอ้โห
เอาละครับท่านผู้ชมครับยังอยู่ในคู่ไฮไลท์ของรายการครับระหว่างซูเปอร์แบงค์กับฟ้าสุชน
อือ
เหมือนจะแตกไปแล้วครับนี่ฮะ
ผิดศอกซ้ายของซูเปอร์แบงค์นะครับได้เลือดเลยครับฟ้าสุชนแต่ หลังจากนั้นนะครับ ทางฝั่งของซูเปอร์แบงค์พยายามจะเดินขย้ำรุ่นน้องแต่เจอนี่ครับสวนครับ อ่า
แล้วแกยั่วรุ่นพี่ด้วยครับเจ้าฟ้าสุชนครับ
อือหือ
มีจังหวะบาทาลูกพักครับนี่แล้วแกรอสวนรอโต้ตลอดครับ
โอ้โหดูครับ อ่า
ดูครับมั่นใจเหลือเกินโดนถีบไปเลยครับ
นี่ครับ จังหวะโชว์ครับ ฟ้าสุชนแกถือ ฉกฉวยจังหวะนี้ครับถีบหน้าเลยครับ
โอ้
เล่นในทางฝั่งของซุปเปอร์แบงค์นั้นเดือดเลยครับ
ปรี๊ดเลยครับ
อ่า
เอาละครับเจ้าเด็กคนนี้น่าติดตามครับวัยสิบเก้าปีไม่กลัวรุ่นพี่อย่างซุปเปอร์แบงค์เลยครับ
อ่า ปลีดแล้วจะแก้คืนได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูครับ ยกที่สองนะครับ
เอาละครับเริ่มต้นขึ้นแล้วยกที่สองเดินหน้าลุยทันทีเลยครับฟ้าสุชนวางแข้งซ้ายเบิ้ลเข้าใส่
อือ อ้าว ไม่หนีแล้วครับโอ้โหดูครับมาท้าดวลชวนแรกรุ่นพี่เลยครับโอ้ย อ้าวอ้าว อ้าว
มองค้อนเลยครับซูเปอร์แบงค์ แล้วเสียบวงในเสียบซ้าย
โอ้ย
โอ้เด็กคนนี้
โอ้อนาคตครับ ต้องบอกว่าเป็นมวยแห่งอนาคตเลยครับ ฟ้าสุชนซุปเปอร์แบงค์พยายามจะโต้ด้วยแข้งอ้าวเจอศอกฟ้าสุชนเหมือนกัน
หักมาแม่พยายามจะเทโอ้ยแล้วก็งัดคืองัดสวนมาด้วยเข่าซ้ายครับ โอ้ซูเปอร์แบงค์หลักเหลี่ยมยังดีอยู่ครับนี่ฮะมุดเข้ามาจับในพยายามจะปัดล่าง
โอ้โห ยิ่งต่อยยิ่งแรงยิ่งต่อยยิ่งแข็งแกร่งครับฟ้าสุชน รุ่นน้องนะครับ โอ้โหเพื่อศักดิ์ศรีค่าย
ซูเปอร์แบงค์พยายามจะใช้วงในมาสู้ครับเสียบและตั้งกำแพงเอาไว้ครับ ขยับวางซ้ายยัดเข้ามาส่วนคืนด้วยกับบ้านอ้าวโดนหมัดขวาครับ
พยายามจะเสริมด้วยศอกซ้ายครับซุปเปอร์แบงค์
โอ้ โดนหมัดไปเหมือนกันครับนี่ฮะ
โอ้ แกยั่วอีกแล้วครับ
โอ้แล้วลงล่างครับเจ้าซูเปอร์แบงค์ ยั่วโมโหตลอดครับนี่พยายามจะคืนโดนแข้งซ้ายของฟ้าสุชนวงในพยายามจะหักมา เสียบ
โอ้ยนี่ครับถอยมาแล้วเสียบด้วยซ้ายครับฟ้าสุชน
โอ้จังหวะเด้งตีครับ วางซ้ายยัดเข้ามา ซูเปอร์แบงค์พยายามจะใช้หมัดครับดูว่าพอช้านี่เจอถีบเกี่ยวได้คืนด้วยเข่าครับ กึ่งแข้งกึ่งเข่าครับเมื่อสักครู่นี้
ลูกขยันแล้วออกได้ รวดเร็วนั้นอยู่ที่ฟ้าสุชนครับ อยู่ที่ซุปเปอร์แบงค์ก็ว่าจะแก้เกมอย่างไรโอ้พยายามจะฟันด้วยศอกซ้ายครับ
ดูครับโอ้โหแล้ววงในนี่ฟ้าสุชนนี่แกขยันครับ
อย่ามาเสียบด้วยขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดพยายามจะสวนด้วยหมัดครับ
เอาละครับ นี่ฮะกระตุกมาเสียบซ้ายครับ
โอ้เข่าซ้ายนี่สร้างปัญหาให้กับรุ่นพี่เห็นได้ชัดเลยครับฟ้าสุชนนั้นทำได้ดีครับ
วางแข้งขวาดีดมาแล้วตามด้วยซ้ายพยายามจะตัดลำตัวครับซูแบงค์ดันมาติดเชือกแล้วก็เด้งตีแบบนี้ฮะ
อือหือ เอาละครับเกมเดือดแล้วครับโอ้ย หมัดสวนด้วยแข้งโอ้ย
ดูวงในดันออกมา โดนแข้งซ้ายโอ้ยตัดลำตัวครับซูแบงค์ทำได้สวยครับ นี่ครับทิ่มลำตัวตามด้วยหมัดเอามาเป็นชุดเลยครับ
อ้าวอ้าว โอ้เล่นเกมแล้วครับซุปเปอร์แบงค์ ไม่มีอะไรจะเสีย
อ้าวดูครับโดนหมัด โอ้โหโดนฮุกขวาไปสองดอกซ้อนๆครับสเปะสปะสะบักสะบอมเหมือนกันครับ
โอ้โห มาแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอกซุปเปอร์แบงค์จัดหนักจัดเต็มเลยครับโอ้ยอย่างนี้สนุกเลยครับ
เอาละท่านเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายครับลุ้นกันถึงดีกาครับคู่นี้ โอ้แรงปลายครับซุปเปอร์แบงค์
อ่า โอ้โหครับปล่อยให้รุ่นน้อง ถีบหน้านี่ต่อมโมโหแตกเลยครับซุปเปอร์แบงค์
ในช่วงปลายยกนี้ประเคนหมัดยัดเข้ามาแต่ละดอกนี่มา คู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ
เอาละครับสู้เพื่อศักดิ์ศรีครับซุปเปอร์แบงค์บอก
เอาละครับ มาติดตามกันต่อครับดูครับ ลุ้นดีถึงดีกาครับยกสุดท้าย ซุปเปอร์แบงค์เดินหน้าลุยวางแข้งซ้ายยัดเข้ามาครับฟ้าสุชน
อ้าวต่างฝ่ายต่างไม่หนีเลยครับใครดีใครอยู่หาโดนชวนแรกเลยครับมา เกี่ยวแล้วต่อย
โอ้โหทุบมาสวนด้วยศอกครับพยายามจะสวนคืนด้วยศอกเหมือนกัน
โอ้โห ศอกซ้ายมาแล้วครับเจอเข่า
ฟ้าสุชนเดินมายัดด้วยซ้ายครับวงในรัดแม่พยายามจะรัดตีครับเจอตั้งกำแพงคาเอาไว้เลยครับ
ฟ้าสุชนแกไม่ยอมแล้วด้วยครับนี่ครับแม่มีตลอดเลยครับ
แม่จุกจิกกวนใจครับ ทำลายต่อมโมโหครับ
<laughs>
ทำให้ซุปเปอร์แบงค์นี่ชกไม่ได้อยู่ในเกมครับดูครับพยายามจะยัดเข้ามา
อ้าว โอ้ย เจอเข่านี้เข้าไปขึ้นมาว่ากันต่อ ทีมหน้าพี่ดีนะ
แบบนี้โมโหครับ
โดนแล้วต่อมโมโหแตกอ้าวโดนอีกแล้ว
นี่ พยายามจะสวนคืนด้วยแข้งซ้ายซุปเปอร์แบงค์พยายามตัดลำตัวขึ้นบนอ้าว
เอาเอา มาซุปเปอร์แบงค์ต่อยลำตัวต่อยใบหน้าต่อยลำตัวต่อยใบหน้ามาโอ้ยฟ้าสุชนพยายามจะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ
โอ้โหรอนี่ครับรอรอสวนอ้าวรออย่างเดียวไม่ได้โดนตัดลำตัวอีกแล้วครับยัดเข้ามา โดนแข้งซ้ายแม่ยืนนิ่งแล้วครับพยายามจะสวนคืนด้วยศอก
คือแกรอจังหวะสวนด้วยหมัดขวาแต่ซุปเปอร์แบงค์นั้นฉลาดมีตีนนำเลยครับ
โอ้ นี่ซ้ายมาบ้างครับโอ้ไปยืนรอครับแต่ว่าเด็กคนนี้ทนเหลือเกินเนี่ย
โอ้ย โอ้ย นี่ครับสู้เพื่อศักดิ์ศรีจริงๆครับ
เอาละครับปาดออกมาซุปเปอร์แบงค์เดินลุยวางขวายัดเข้าไปก็มา
โอ้ย เอา ยับแย่แล้วตัดซ้าย
นิ่งแล้วครับนิ่งแล้วครับเริ่มนิ่ง
อ่า
ยังมีกัดฟันสวนคืนมาเหมือนกัน
โอ้ย อ่า เอาแล้วครับซุปเปอร์แบงค์ยังคงเดินต่อ โอ้พยายามจะคืนด้วยศอกเอา
คึกคักเหลือเกินครับนี่ฮะเป็นทีของเขาบ้างครับซุปเปอร์แบงค์
โอ้ย อ่าถีบหน้าพี่ดีนะพี่เอาคืนเลย มาแล้วมีศอกกลับไปเห็นยังมีพิษสง
จะทบต้นทบดอกหรือเปล่าครับซุปเปอร์แบงค์ เดินหน้าลุยเข้าหา โอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยซ้ายครับ
โอ้ย
รัดทันทีเลยครับ เอาละครับ
อ่า ยังคงเดินก็ใส่มีครับมีสวนฟ้าสุชน
ซุปเปอร์แบงค์ไม่เดินนะครับรอดัก <laughs> ลูกจุกจิกจวนโอ้โห
อืม อ้าว
ศอกกับแข้งครับ
นี่ครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายศอกซ้ายครับ ฟ้าสุชนแม่หมุนเหลี่ยม หิรันม้วนแผ่นดินซุปเปอร์แบงค์นั้นรู้ครับ
อ่านี่ครับกระดูกการผ่านมวยที่ เหนือกว่าครับต้องบอกว่ารู้ครับเห็นหมดแล้วครับเอาเลยครับวงในเด้งตีบ้างครับซูเปอร์แบงค์ จะตีไข่แตกได้ไหมครับเจ้าซูเปอร์แบงค์อ่าครบสามยกครับ โอ้ มั่นใจเหลือเกินครับอ่า เจ้าซูเปอร์แบงค์ครับ
โอ้โห สู้เพื่อศักดิ์ศรีจริงๆครับ มาดูภาพช้านะครับ นี่ครับ จุดเปลี่ยนของเกมอยู่ตรงนี้แม
โอ้
่
แล้วแก
ไป
แกพยายามย้ำมาเรื่อยๆให้โมโหนะครับยิ่งโมโหนี่ยิ่งทำได้ดี
อืม พอ เออพอโมโหปั๊บนี่แม่ไม่คิดว่ารุ่นพี่จะมาอย่างนี้ครับต่อยลำตัวต่อยใบหน้า แล้วนี่ครับจังหวะยืนนิ่งแกไม่ต่อยเลยครับ แกปักด้วยนี่ครับ
โอ้และนี่ไปจังหวะยืนอยู่นิ่งๆครับเป็นทีของซุปเปอร์แบงค์ครับ
เออ
โอ้โห
นี่พยายามจะถีบหน้า โอ้ย อ่าซุปเปอร์แบงค์นั่นแกโกรธครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าตัดสินด้วยตาเปล่าไม่ได้จริงๆนะครับ
โอ้โห
ก่อนจะฟังคำตัดสินของคณะกรรมการเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล Super Battle และรางวัล Battle จะแตกหรือไม่เราไปลุ้นกันเลย
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max
รางวัล Battle ทั้งคู่นะครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ห้าพัน บาทรับไปเลย
เอาละครับรางวัล Battle ครับผม และผู้ชนะครับในคู่นี้นะครับ ได้แก่มุม มุม แดงซุปเปอร์แบงค์สอสมหมาย เก็บแต้มให้กับค่ายสอสมหมายได้ครับสองคะแนนครับแต่ว่าคะแนนรวมใน muaythai Battle สอสมหมายแพ้ไปสองต่อสี่คะแนนนะครับ และจากนี้ไป
ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณพดุงชัยพันนุมานะครับหัวหน้าค่ายโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ
และขอเรียนเชิญนะครับค่ายสอสมหมายครับคุณ ประสิทธิ์แถมทองคำครับตัวแทนจากค่ายสอสมหมายครับ ขึ้นบนเวทีนะครับ
และขอเชิญคุณอาศิระต่อเจริญสุขประธานบริษัท max muaythai จำกัดขึ้นบนเวทีเลยครับ
คุณอศิระผู้บริหารหนุ่มของ max muaythai ครับ เอาละครับแล้วจากนี้ครับขอเรียนเชิญนะครับคุณอาศิระครับมอบรางวัล หนึ่งหมื่น บาทครับ ให้กับ คุณประสิทธิ์แถมทองคำครับจากสอสมหมายรับไปครับ หนึ่งหมื่น บาทค่าน้ำมันกลับบ้านไป
และขอเรียนเชิญคุณอาศิระเตาะเจริญสุขมอบรางวัล ห้าหมื่น บาทให้แก่ค่ายที่ชนะนะครับค่ายโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ
ในมุมน้ำเงินนั่นเองนะครับ
สำหรับโล่รางวัลเกียรติยศ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่ายครับขอเชิญคุณอาศิระเตาะเจริญสุขเป็นผู้มอบครับ
มุมน้ำเงินครับชนะในวันนี้ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่าย คุณผู้ชมครับนั่นคือความมันที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันนี้นะครับ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่ายชัยชนะของมุมน้ำเงินนั่นเองนะครับค่ายโรงเรียนกีฬาจังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชมครับความมันแบบนี้เวลาดีๆแบบนี้ muaythai Battle สิบแปดนาฬิกานะครับหลังเคารพธงชาติครับคุณผู้ชมติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่องแปดนะครับเข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์และวันนี้สุดแน่นอนกับอารมณ์ของคอมวยนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ